สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ ต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Biztalk ค่ะ รายการที่จะพาทุกๆคนนะคะ ไปพูดคุยในทุกๆเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงเศรษฐกิจและธุรกิจค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณผู้ฟังอยู่กับแอนชมพูนุชภัทรคจีนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะมาเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางวิทยุนะคะ ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าวหรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ที่ Facebook Fanpage สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าว Facebook Fanpage Biztalk นะคะ รวมไปถึงช่องทางต่างๆที่เราจะมาติดตามคอนเทนต์กัน ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิซทอล์กนิวส์ ดอท คอม YouTube แล้วก็ TikTok ที่ Biztalk News นะคะ ก็จะมีคอนเทนต์มากมายมาให้ได้ติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่อยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะ เป็นเรื่องที่ทั่วโลกให้ความสนใจ เพราะว่ายักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา ซึ่งนำโดยคุณโดนัลด์ ทรัมป์นะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ ได้มีการลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารนะคะ ในการที่จะยุติการใช้หลอดกระดาษของรัฐบาล แล้วกลับไปใช้หลอดพลาสติกกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เหตุผลนะคะ บอกว่าหลอดกระดาษเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์การใช้งานของผู้คน อีกทั้งยังละลายเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับความนิยมค่ะ โดยบอกว่าจะกลับไปใช้หลอดพลาสติก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวเล็กๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ว่าถือว่าทั่วโลกเนี่ยกำลังจับตามองค่ะ เพราะว่าเป็นการส่งสัญญาณการก้าวไปข้างหน้านะคะ ของสหรัฐอเมริกาในการที่จะไม่สนไม่แคร์ในเรื่องของโลกร้อน แล้วก็จะเดินหน้าตามที่มีการประกาศนโยบายไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ซึ่งก็ชัดเจนในเรื่องของเจตนารมณ์ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของ Green Economic หรือว่าเศรษฐกิจสีเขียวมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เรื่องที่โดนัลด์ ทรัมป์ประกาศออกมาการกลับมาใช้หลอดพลาสติกแทนหลอดกระดาษนั้นจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรอย่างไรบ้าง และประเทศที่กำลังก้าวสู่ Green Economic หรือว่าเศรษฐกิจสีเขียวอย่างประเทศไทยและอีกหลายประเทศทั่วโลก เขามองอย่างไร โดยเฉพาะภาคเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ธุรกิจที่กำลังจะปรับตัวเป็นธุรกิจสีเขียวจะเกิดความลังเลหรือว่าเกิดผลกระทบอะไรหรือไม่อย่างไรกับการประกาศในครั้งนี้ของประธานาธิบดีสหรัฐ วันนี้อาจจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันกับดร.กอบศักดิ์ ภูตระกูลค่ะ กรรมการรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็มาให้มุมมองแล้วก็แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เดี๋ยวเราไปคุยกับดร.กอบศักดิ์พร้อมๆกันเลยค่ะ ก็คืออย่างอย่างเคสของทรัมป์กับหลอดกระดาษเนี่ย
ครับ
มันมันเป็นการส่งสัญญาณอะไรยังไงบ้าง
ครับ ล่าสุดนะครับทางอเมริกาก็เดินหน้าในการที่จะออกจากเรื่อง green ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Paris Agreement ที่ยกเลิกไปแล้วเรื่องของ อี วี Mandate ที่ก็ได้ยกเลิกไปเช่นเดียวกัน แล้วก็มีความตั้งใจที่จะไปขุดน้ำมัน แล้วก็ส่งแก๊สออกมา ก็ ชัดเจนเลยว่าทางท่านรัฐบดีคนนี้ไม่เชื่อเรื่องของ Green แล้วก็เรื่อง climate change ต่างๆ ล่าสุดอีกอันหนึ่งที่ท่านบอกว่าเป็นเรื่องที่คนอเมริการอมาเป็นเวลานานก็คือเรื่องของการใช้หลอดพลาสติก แล้วก็หลอดกระดาษ ท่านบอกว่าหลอดกระดาษเนี่ยมันอาจจะหักก็ได้ มันอาจจะระเบิดก็ได้ <laughs> มันอาจจะละลายก็ได้ บางอันอาจจะละลายในช่วงวินาทีหรือไม่ไม่นานนักใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้คนอเมริกาเนี่ยรู้สึก ไม่ประทับใจ ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต ท่านก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ก็ตามสะดวกเลยอยากจะใช้หลอดอะไรก็ใช้ได้ ผมคิดว่าเรื่องเนี้ย ก็เป็นเรื่องที่ทางอเมริกาเลือกที่จะเดินตามทางนี้ เราไม่จำเป็นต้องเดินตามทางเขาครับ แล้วผมอยากจะเรียนทุกคนนะครับว่าคุณทรัมป์อยู่ได้แค่สี่ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากสี่ปีอเมริกาก็จะกลับมาแนวทางเดิมเหมือนเดิม และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในสี่ปีเนี่ยอเมริกาก็จะทำให้เกิด pollution พอสมควร รวมถึงเรื่องของ ซี โอ ทู นะครับ ในส่วนนั้นก็จะทำให้ตัวของโลกร้อนเนี่ยแย่ลงจากเดิม ท่านประธานาธิบดีคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยที่ไม่มีตัวตนของตัวเองเหมือนคุณทรัมป์เนี่ยเขาก็จะต้องกลับไปในรูปแบบเดิมของโลกก็คือการที่ช่วยกันรักโลกให้มากขึ้น ผมคิดว่าเมืองไทยควรจะเดินหน้า เรามีหลากหลายหลอดเลยครับ เราไม่ใช่มีแค่หลอดกระดาษอย่างเดียว เรามีหลอดไม้ไผ่นะครับ หลอดสารพัดอย่างที่เราเราดำเนินการ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คิดว่า อาจจะเป็นแนวทางที่เราควรที่จะเดินไปข้างหน้า แล้วก็ส่วนเรื่องของเขาก็ตามใจเขา แล้วก็ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องย้อนหลังกลับมา
ค่ะแต่ว่าไอ้เรื่องหลอดกระดาษนี่ค่อนข้างโดนใจผู้บริโภคหลายคน เพราะว่าเจอประสบการณ์เดียวกัน อย่างเช่นพวกหลอดกระดาษมันขาด หรือว่ามันละลายเวลาแช่น้ำนานๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ไหมคะที่ทำให้หลายๆธุรกิจหันกลับมาใช้หลอดพลาสติกเหมือนเดิม
ผมผมว่าโอเคครับคือคืออย่างที่บอกครับว่าเรื่องนี้ทางตอนที่เขาเอาเรื่องนี้มาเสนอนะครับเขาบอกว่าคนที่มาเสนอเนี่ยเจ้าหนุ่มที่มาเสนอเนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าหลอดกระดาษกับหลอดพลาสติกอะไรที่ทำลายสิ่งแวดล้อมมากกว่ากัน อันนี้ถ้าผมพูดแต่ว่าหลอดพลาสติกคงทำลายมากกว่าแน่ๆแหละแต่ว่าแต่ว่า โดยรวมเนี่ยผมคิดว่า ก็แล้วแต่แต่ละคน แต่ผมคิดว่าการที่เราเดินหน้าไปสู่จุดนี้มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วความจริงเทคโนโลยีในอนาคตนะครับก็คงทำหลอดที่ไม่ใช่หลอดพลาสติกหรือเป็นหลอดที่สามารถที่จะ ย่อยสลายได้ง่ายเนี่ยแต่ว่ามีความแข็งพอที่จะใช้ได้มากขึ้นเรื่อยๆ
มันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามาตอบโจทย์
อ๋อแน่นอนผมผมคิดว่าคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ก็จะกลายเป็นว่า คนไม่พอใจหลอดกระดาษ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็รู้เรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความรักโลกใช่ไหมครับก็จะมีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้น เพียงแต่ว่าให้เวลากับมันเดี๋ยวก็จะมีนวัตกรรมที่สามารถใช้ได้ดีแต่ว่ารักโลกครับ
อย่าง action ของทรัมป์ในเรื่องของหลอดกระดาษเนี่ยมันจะเป็นการส่งสัญญาณที่จะนำไปสู่ action ในเรื่องของ ไม่สน no สน no care เรื่องของ green ในอนาคตอีกไหม
อ๋อเขาประกาศชัดเจนอยู่แล้วครับเขาบอกเลยว่าเขาจะไม่สนไม่แคร์ <laughs> อันนี้อันนี้ต้องต้องบอกงี้นะครับว่าทางอเมริกาในช่วงนี้ ได้เลือกทางเดินที่แตกต่างจากทุกทุกประเทศปกติเราจะเห็นเลยว่าไม่ว่ากี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะก่อนในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นเลยว่า ทุกประเทศเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากจะขับเคลื่อนเรื่อง climate change เรื่องของโลกร้อนให้เต็มที่แล้วจะกดดันให้ประเทศกำลังพัฒนาอย่างเราเนี่ยต้องเข้าสู่กรอบของเขา เพียงแต่ว่าท่านประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ย ไม่เชื่อเรื่องนี้ แล้วก็พอไม่เชื่อเรื่องนี้ก็ action เต็มที่ ตั้งแต่เรื่องของวันแรกเลยนะครับแรกๆที่เขาเซ็นในฉบับแรกๆที่เซ็นเนี่ยได้เซ็นบอกว่าจะขอออกจาก Paris Agreement ซึ่งคิดว่าเป็นข้อตกลงที่ทำให้เขาเนี่ยเสียเปรียบแล้วก็ความจริงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาตั้งใจตั้งแต่สมัยหาเสียงเลือกตั้งแล้วว่าเขาจะไปขุดพวกน้ำมันที่เขามีอยู่เยอะแล้วก็ไม่สนใจว่าผลกระทบคืออะไร เพราะฉะนั้นนี่ผมผมคิดว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นสี่ปีที่แตกต่างจากเดิมออกไปเพียงแต่ว่าเราต้องมองให้ทะลุว่า หลังจากที่ท่านทรัมป์หมดเทอม การจะกลับมาครั้งหน้ายาก แทบจะเรียกว่ายากมากๆเลย แล้วพอเป็นลักษณะนี้ก็ หมายความว่าเราจะได้ประธานาธิบดีที่เป็นปกติมากกว่านี้แล้วก็คนนั้นไม่ว่าจะอยู่ Republican หรือ Democrat เนี่ยเขาก็คง honor สิ่งที่อเมริการับกับคนทุกๆคนมาก็คือว่าการช่วยกันรักษาโลกพอถึงจุดนั้นเนี่ยเราก็ไม่อยากจะต้องไปเร่งเครื่องใหม่ใช่ไหมครับสู้ว่าเรามองให้ทะลุเลยว่านี่เป็นสี่ปีที่ มีการแหวกเหล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอนนี้อาจจะไม่ต้องเข้มมากนะก็ใช้เวลาสี่ปีเนี่ยเตรียมการเพื่อจะไปสู่จุดที่ทุกคนจะเข้มงวดอีกครั้งหนึ่งในสี่ปีข้างหน้าผมเลยคิดไงครับว่าตอนนี้ก็อาจจะใช้บ้างไม่ใช้บ้างแต่จริงๆอยากให้ให้ move ไปสู่การรักโลกแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็หานวัตกรรมใหม่ไปพร้อมๆกัน
ค่ะขอคีย์สั้นๆค่ะสำหรับประเทศไทยเองที่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มก้าวเข้าไปสู่เรื่องของ Green Economy แล้ว หลังจากนี้ไปเนี่ยเราควรจะเดินหน้ายังไงต่อบ้างคะ
ผมคิดว่าเราต้องคิดว่านี่คือเทรนด์หลักของโลก ต่อให้อเมริกาไม่เอาด้วยประเทศอื่นก็ยังเอา ยกตัวอย่างเช่นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมหนักใจที่สุดก็คือว่า ในช่วงตอนต้นปีหน้าวันที่หนึ่งมกรา สองห้าหกเก้า เนี่ยจะเป็นวันแรกที่ทางยุโรปเนี่ยเริ่มคิดค่าธรรมเนียมสำหรับสินค้าที่ผลิตแล้วปล่อย ซี โอ ทู เยอะ พวกปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากเนี่ยเขาจะคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มซึ่งณจุดนั้นเนี่ยบริษัทไทยจำนวนหนึ่งจะมีปัญหาในการส่งออกไปที่ยุโรป เราก็พยายามเตือนลูกค้าเรานะครับว่าให้ทำตั้งแต่วันนี้เพราะว่าไปทำใกล้ๆเนี่ยไม่ทัน แล้วก็ถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยตลาดก็จะเป็นของเรา แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่ามันไม่ใช่แค่ยุโรปที่เดียวมันคือประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศที่รอคิวอยู่เช่นอังกฤษแคนาดาญี่ปุ่นออสเตรเลียเนี่ยกำลังคิดเรื่องนี้ทั้งหมดเลย ในอนาคตก็หมายความว่าตลาดที่พัฒนาแล้วเกือบทุกตลาดยกเว้นอเมริกาที่เดียวจะเป็นตลาดที่บอกว่าถ้าเกิดคุณทำลายโลกทำลายสิ่งแวดล้อมสินค้าคุณจะถูกคิด ค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม ซึ่งในจุดนี้ก็หมายความว่าเรา คงต้องเร่งเครื่องเรื่องนี้เพราะว่าตลาดอเมริกาช่วงหลังๆนะครับต้องคิดว่าตลาดส่งออกของเราไปอเมริกาหรือว่าตลาดอเมริกาเทียบกับโลกเนี่ยมันแค่ประมาณ สิบแปด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ที่เหลือของเราเนี่ยส่งในเอเชียเป็นส่วนมากแล้วก็ส่งใน ประเทศอื่นๆเป็นส่วนมาก ก็เลยคิดว่าเราควรที่จะเดินหน้าเรื่องนี้ให้เต็มที่แล้ววันที่อเมริกากลับเข้ามาสู่กระแสใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องตื่นเต้น แล้ว เรื่องของ ซี แบม เนี่ยตอนแรกก็ออกบอกว่าเป็นแค่พวกอลูมิเนียมเป็นพวกปุ๋ยพวกอะไรต่างๆนั้นแค่เจ็ดสินค้าใช่ไหมครับแต่เท่าที่ได้ยินมานะครับเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ย หลังจากเริ่มต้นวันที่หนึ่งมกราแล้วก็จะมีการขยายเรื่องของสินค้าออกไปเกือบหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายความว่าสินค้าทุกอย่างที่เราส่งออกไปยุโรปเนี่ยจะติดปัญหาเรื่องของว่าเราปล่อย ซี โอ ทู เยอะมากหรือเปล่า ก็เลยคิดไงครับว่าเราควรที่จะใส่ใจเรื่องนี้มากกว่าเราจะบอกว่าโอ๊ยตอนนี้ เขาไม่ไม่เอาแล้วนะผมผมคิดว่าผมคิดว่าเราต้องคิดว่ามันแค่คนเดียวอ่ะแค่คนเดียว
คนเดียวตัวใหญ่
ใช่ใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นิดนึงแต่ว่าแต่ว่าขณะเดียวกันนะแต่ผมคิดว่า สุดท้ายเขาก็ต้องกลับมาแล้วแทนที่เราจะต้องไปเร่งเครื่องสี่ปีให้หลังสู้ว่าเราทำให้ต่อเนื่องแล้วก็เป็นผู้นำเรื่องนี้อย่างแท้จริงผมคิดว่ากระแสรักโลกเนี่ยจะมาเพราะว่าอยากอยากจะเรียนนะครับว่า ถ้าเกิดเราไปมองย้อนหลัง จะพบว่าปีที่แล้วเนี่ย เรื่องของความแปรปรวนของสภาพอากาศมันเห็นชัดมากๆเลย ตั้งแต่เรื่องของที่เราอยู่ๆก็น้ำท่วมที่เชียงรายหลายรอบมากปีที่แล้วหลายรอบแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ที่ตัวของนครศรีธรรมราชล่าสุดเนี่ยก็ยังมีเรื่องของน้ำทะเลหนุนขึ้นมาท่วมเข้ามาในถนนที่ปากพนัง แล้วเรื่องของน้ำท่วมกระทันหันเนี่ย สเปนก็มีภาพที่เราไม่เคยคิดว่าจะเป็นลักษณะนั้นใช่ไหมครับที่นอร์ทแคโรไลนา ที่เมืองจีนที่เยอรมันหลากหลายที่เกิดขึ้นในปีเดียวก็แสดงว่าตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยนแล้วเข้าสู่จังหวะที่เรียกว่า การตกของฝนเนี่ยไม่ได้ตกแบบปกติแต่ตกแบบประเภทเรนบอม ระเบิดฝนตกฟึบลงมาหาใหญ่แล้วระบบมันรับไม่ได้ ก็นำมาถึงเรื่องของปัญหาต่างๆเหล่านี้แต่ทั้งหมดทั้งหมดต้องคิดนะครับว่าที่เราเห็นภาพเรื่องของ ธารน้ำแข็งละลาย น้ำแข็งขั้วโลกเหนือเริ่มละลายออกไป แล้วก็ตัวของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นขณะนี้อากาศหนาวเย็นปีนี้ที่เมืองไทยที่หนาวเย็นเป็นพิเศษเนี่ยทั้งหมดก็ต้องบอกว่ามันคืออาการที่โลกกำลังบอกเราว่าเขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะ แล้วเวลาที่เขาไม่เหมือนเดิมเนี่ยทุกคนที่อยู่ร่วมกันเนี่ยก็จะต้องรู้สึกกระสับกระส่ายแล้วก็กังวลใจว่าจะจัดการอย่างไรใช่ไหมครับซึ่งในส่วนนี้ก็นำมาถึงเรื่องของความเข้มงวดในมาตรการที่จะตามมาผมว่าเราต้องมองให้ทะลุเลยว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นแล้วการที่ทุกคนกังวลใจเรื่องโลกเนี่ย ธุรกิจ สินค้าที่สามารถทำสินค้ารักโลกได้เนี่ยก็จะมีแต้มต่อในการค้าขายผมผมคิดว่าเรื่องนี้ผมคิดว่าโดยรวมเนี่ยต้องคิดว่า มันเป็นโอกาสทางธุรกิจด้วยซ้ำไปที่เราจะทำเรื่องนี้ให้ดี ก็เลยไม่อยากให้ ลังเลใจละล้าละลังเพราะว่าคนตัวใหญ่บอกว่าฉันไม่เอาแล้วครับ
อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยทั่วโลกมีการให้ความสำคัญกับเรื่องของภาวะโลกร้อน ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วก็สัมผัสได้เองนะคะว่าภาวะโลกร้อนนั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และการที่จะเดินหน้าในเรื่องของการทำสินค้าหรือว่าประกอบธุรกิจสีเขียวมีความจำเป็นหรือไม่อย่างไร ผู้บริโภคอย่างเรานั้นควรจะปรับตัวอย่างไรกับเรื่องนี้ก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังนั้นน่าจะคิดได้เองแล้วนะคะ